เก่งมากจับเก่งมากนะครับจับเก่งมากคืองวดที่ผ่านมาเนาะ ไอเราก็ไม่อยากจะเมาส์นะนี่ที่ทอฝันเขียนไว้นะที่ทอฝันเขียนไว้เป็นไง แถวบนเลยตัวเด่นเลยเห็นไหมครับตัวเด่นเลยเห็นไหมอันนี้ของงวดที่แล้วนะยังไม่ใช่ของงวดสิบหกพฤศจิกายนนะสิบหกพฤศจิกายนเดี๋ยวเราจะหมุนนะเดี๋ยวเราทอฝันก่อนนะเห็นไหมนี่หกสามนะครับหกสามนะครับเข้าเต็มเต็มเลยเข้าเต็มเต็มเลยนะครับหกสาม เข้าเต็มเต็มเลยหกสามเห็นไหม เห็นไหมชัดเจนไหม ชัดเจนไหมนะชัดเจนไหมใครว่าไม่ไม่ไม่เข้านี่ไงนะครับเราก็ให้ดูนะครับในการหมุนหมุนหมุนนะครับในคราวที่แล้วนะครับหมุนหมุนหมุนคราวที่แล้วนะอ่าซึ่งครั้งนี้นะครับโอ้วันนี้ที่ทอฝันเรียกได้ว่าไหว้พระไหว้เจ้าเรียบร้อยนะ
ค่ะสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดครั้งที่หนึ่งร้อยห้าแล้วที่น้องเพชรกล้าให้ชมผลออกเลขอะไรคะ ตรงๆแน่นๆเลยนะคะ
อ่า
อืม
ลูกแรกนะครับเป็นเลขสองนะครับลูกแรกเป็นเลขสองนะครับ เปิดนะครับ สอง สองสี่นะครับสองสี่ของน้องเพชรกล้าจะหมายความว่าอย่างไรนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เราเห็นนะอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เราเห็นนะครับ เอาล่ะครับสองสี่นะครับใครชอบบ้าง
อย่าลืมดวงงวดที่ยี่สิบสี่ด้วยนะคะ
อ่าสองสี่จะหมายความว่าอะไรนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูงวดที่ยี่สิบสี่ก่อนค่ะ
อ่า
อ่ะมาดูงวดที่ยี่สิบสี่ capture ไปเลยนะคะงวดที่ยี่สิบสี่ปิงปองเป็นห้าแปดแล้วออกห้าแปดบนเลย
นั่น
ออกชอบด้วยห้าแปดแปดห้าแล้วก็แปด
ชอบ ผมชอบมาก
ปิงปองเป็น ห้าแปดแล้วออกแปดห้าพอดีปิงปองเป็นห้าแปดแล้วก็แปดห้าแล้วก็ข้างบนเป็นแปดสามค่ะชอบทั้งสองตัวเลย
ครับ ครับ อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราฝันตีความนะครับสองสี่ของน้องเพชรกล้าเนี่ยอาจจะหมายถึงนะครับให้ไปดูงวดที่ยี่สิบสี่ที่น้องเคยให้ไปแล้วนะครับ ซึ่ง
ก็ได้
น้องให้ห้าแปดนะครับ นะครับน้องให้ห้าแปดน้องให้ห้าห้าแปดก็ออกห้าแปดตรงๆเลยเห็นไหมครับออกห้าแปดตรงๆเลยเพราะฉะนั้น น้องอาจจะหมายถึงห้าแปดก็ได้
ก็ไปดูงวดที่สิบหรือ
นะครับ
อาจจะเป็นแปดสามล่างที่ออกแปดสามล่างก็ได้นะคะ
ครับ
อ่านะคะงวดที่ยี่สิบสี่หรือไปดูงวดที่สี่สิบสองได้ไหมคะ
ได้ อ่าลองดูงวดที่สี่สิบสองครับ
ก็มีแปดสามค่ะปิงปองแปดสามค่ะพี่เด
นั่น
ก็เป็นแปดสามอยู่
ก็ยังไม่ทิ้งนะครับทั้งแปดและสามเนาะถูกไหม
แล้วก็ เพราะว่าอายุทอฝัน
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอายุทอฝันค่ะ
ใช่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 
อายุทอฝันนะคะแปดสามสามแปดค่ะอายุทอฝันค่ะ นะคะ
มา
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้งวดที่ยี่สิบสี่มีแปดสามสามแปดป่ะ
มี
มีสิล่างอ่ะ
มีแปดสามล่างนะครับ
ใช่
เลขท้ายสองตัว
คืออายุทอฝันเลย
ครับ
นะคะแล้วก็บนเป็นศูนย์ห้ามีเหมือนเดิมเลย
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าก็มาจากกันแผงปิงปองนะพี่เด
ครับ
แผงปิงปองสองสองเป็นห้าสี่เป็นศูนย์ก็เป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าได้
อ่าแผงทั้งสองลูกนั่นเองอ่า
อ่าก็เป็นศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นงวดที่สี่สิบสอง
ครับ
นะคะ
เอาล่ะเปิดเลยไหม
อ่าเปิดเลย
เปิดเลยนะครับทุกคนนะครับเปิดเลยนะครับทุกคนนะเปิดเลยทุกคนรวมแล้วเอาละ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
เปิดเลยนะครับเปิดเลย ดังนั้น สิ่งที่ทอฝันตีความนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับก็คือเลข
อันนี้ไม่ต้องให้ดูเดี๋ยวเราตรวจ
แดนแดน
เลือกเอาเองนะ
มาครับ
มันมีเลขเด่นเลขรองนะคะ
มาครับมาครับอ่าเอาปีมีปองโชว์หน่อย
เลขเด่นมีอะไรบ้างคะพี่เดช
เลขเด่นนะครับนะครับจะมีสองสี่
อธิบายเลย ก็เป็นตามปิงปอง
นะครับสองสี่
แต่ว่าเลขตามปิงปองเนี่ยไม่ได้ออกมาหลายงวดแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเลขแผงเลขเหมือนเลขคล้าย
ครับ ครับผมสองสี่แปดสาม
แต่สามเลขอายุ
แปดสาม
เพราะว่างวดที่ยี่สิบสี่มีออกข้างล่างแปดสามค่ะ
ครับสองศูนย์
สองศูนย์คือแผงจากสี่เป็นศูนย์ค่ะ
นะครับ ใช่ครับแผงจากสี่เป็นศูนย์นะครับนี่คือความหมายห้าแปด
อ่า อ่ามีอยู่ในเลขงวดที่ย้อนกลับไปดูงวดนั้นงวดนี้
อันหมายความว่างวดที่ยี่สิบสี่นั้นออกห้าแปดอ่า
ใช่ ใช่ปิงปองห้าแปดแล้ว อ่าออกห้าแปดเหมือนกันค่ะตรงๆศูนย์หก
ต่อไป ศูนย์หกศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าน่าจะมาศูนย์หกมากกว่านะ
อ่าศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าคือ
เลขเด่นมีแค่นี้นะคะ
อ่านะครับคือสิ่งที่ทอฝันเขียนไว้นะครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปเลขรองห้าศูนย์ ห้าสี่ สี่เก้าสี่หกนะครับ
แม่อธิบายห้าศูนย์ก่อนห้าศูนย์ก็คือ
ห้าศูนย์ก็นี่ไงแผงสองเลข
ห้าเป็นสองสองเป็นห้าสี่เป็นศูนย์นะคะแล้วก็
อ่าครับผม
อันนี้คือแผงเลขเดียวคือสองเป็นห้าอย่างเดียวก็เป็นห้าสี่
ใช่ ครับ
เลยจัดไว้ในเลขรองแล้วก็สี่หกสี่เก้ามันมาอยู่ในงวดที่ยี่สิบ
ครับ
นะเขียนเผื่อไปด้วยแล้วก็เจ็ดสิบกับเจ็ดเจ็ดนี่ก็เป็นนั่นแหละ นะคะอยู่ในที่ให้ดูไปแล้วในเลขงวดต่างๆเอามาเก็บเป็นเลขรองส่วนกันนะคะมาจากงวดที่ห้า
ครับ ครับ
งวดที่ห้าหรืองวดที่สองงวดที่สอง
วันที่สอง
งวดที่สองที่
ออกสองเก้า
ออกสองหกหรือสองเก้านะคะตรงนั้นข้างล่างนะคะก็เลยมาเก็บเป็นเลขกันตรงนี้ด้วย
สองเก้าล่างครับผม ครับผมเอาละแคปไว้นะครับแคปไว้นะครับใครชอบก็จัดเลยนะครับใครชอบก็จัดเลยนะครับสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมถ้าเห็นคลิปของเราไปอยู่ในเพจไหนอยู่ในเพจปลอมอยู่ในที่อื่นและมีการปักลิงก์ให้เล่นการพนันพวกเรานะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับพวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมให้เป็นแนวทางนะครับผิดถูกอย่าว่ากันนะครับผิดถูกอย่าว่ากันนะครับแต่ครั้งที่แล้วให้หกสามก็เข้าหกสาม
อืม
สองตัวล่างตรงๆเลยนะครับ
พี่พลพี่พลเหล็กพั่วเหล็กพั่วอะไรเนี่ยเขาบอกว่าฝันตัวแดงออกมาเลยคือเกก้าศูนย์หกศูนย์
นั่นน่ะประจำ นั่น
ฝันเป็นเลขตัวแดง
นั่น
อ่า
ดังนั้น งวดที่แล้วนะครับตัวเด่นเข้านะครับแถวบนเข้านะครับงวดนี้นะครับผมก็มีความเชื่อว่าอีตัวเด่นเนี่ยอีตัวแถวบนเนี่ยน่าจะมานะครับ
แต่แถวรองก็อย่าประมาท
น่าจะมานะครับน่าจะมาเราไม่เคยบอกว่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่เคยบอกว่าเราแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆเราไม่เคยบอกแต่เราให้เป็นแนวทาง
มันมีเข้ามีหลุดนะคะ
ใช่ครับเราให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผิดถูกอย่าว่าการทุกคนเข้ามาในนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่อยากจะได้โชคลาภและผมและทอฝันนะครับพี่เดชและทอฝันและน้องเพชรกล้าก็ปรารถนาให้ทุกคนได้โชคลาภและมีเงินใช้เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้โชคดีในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับ
อืม แต่ว่า เลข เลขศูนย์มีห้าสามตัวเนาะสองศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าแล้วก็ห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์ด้วย
เจ็ดศูนย์คือสี่ตัวแน่ศูนย์จะมาไหมพี่เด
เอ่อถ้า
หรือบาร์บอนบอนทอฝันเขียนตัวเดียวคือเจ็ดเจ็ด
ถ้าในสูตรของพี่เนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าห้าแปดมีแปดสามมี
แต่ทอฝันลืมเขียนอะไรรู้ปะ
อ่า
สองสี่อ่ะลืมเขียนอะไรรู้ปะ
สี่สี่ไง
สี่สี่
อ่า
แต่ไม่ได้เขียนมาจอกแล้วสี่สี่อ่ะ
จักแล้ว
ฮะมันจะมาไหมทุกคนสี่สี่
จักแล้ว อ่าจักแล้ว
เขียนไว้มาสี่สี่มัน
ก็เขียนไปสี่สี่สี่
มันจะเยอะหรือเอาเจ็ดเจ็ดออกเขียนสี่สี่แทน
อ่ะทุกคนดูดูเองใครมีโชคก็มีโชคไปนะครับ
อ่ะเขียนการตรงนี้
อ่าเขียนไปสี่สี่
อ่า ตายละเลขเยอะอีก อ่ะการการการทำไมลืมได้ยังไง กันนะคะ
อ่าเขียนไป
เขียนตัวกัน
สี่สี่
มันคือบอนไง
อ่า ใครชอบเบิ้ลก็จัดไปนะครับจัดลอตเตอรี่ไปสี่สี่นะครับ อ่า
นี่คือเลขกันนะคะ
อ่า
แต่ชอบสองหกมากกว่าสี่สี่ไม่น่าออก
ใคร อ่าใครชอบเบิ้ลก็สี่สี่ไป ไผมักสี่ก็สี่สี่ซะสี่สี่ซะอ่าผู้ใดมักสี่ก็สี่โลดอ่า
อืม
ผู้ใดมักสี่ก็สี่สี่โลด เอาไปโลดอ่านะครับก็มีเท่านี้นะครับมีเท่านี้
อืมมีคนบอกว่าสี่สี่ไม่น่ามามันออกยาก
อ่ามันออกยากก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องจัดนะครับจัดตามที่เราชอบนะครับ
อ๋อ แล้วเราจะเขียนทำไมให้มันเยอะไปเนี่ย
อ่าจัดตามที่เราชอบนะครับจัดตามที่เราชอบนะครับจัดตามที่เราชอบนะครับโอเค
โอเคขอให้โชคดี
ให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
โชคดีร่ำรวย